ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ นักเรียนชั้นป
สอง
สอง วันนี้เราเจอกันสองรอบ ตอนเช้ากับตอนบ่าย แล้วตอนบ่ายวันนี้เราเจอกันในรายวิชา
สี่
ศิลปะในสาระวันนี้คือ สาระนาฏศิลป์ ร้องเพลงรำนั่นคือนาฏศิลป์นะคะอ่ะก่อนที่จะไปเรียนเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้ กลับไปทบทวน เอ๊ะเราเจอกันเราทักทายกันหรือยัง ยังอ่าอุปกรณ์การดนตรี เรียนนาฏศิลป์ความเป็นไทยเวลาทักทายกันข้อตกลงของเราคือการไหว้ที่สวยงามอ่ะพร้อมแล้วเด็กๆนั่งพับเพียบทักทายกันหน่อยหนึ่งสองสามกราบเงยขึ้นค่ะสวัสดีตอนบ่าย Good afternoon นะคะอ่ะทบทวนกันเนื้อหาที่เราเรียนไปชั่วโมงที่แล้ววิชานาฏศิลป์เกี่ยวกับการรำใช่ไหมการรำนาฏยศัพท์อ้าวทบทวนนาฏยศัพท์ก็คือศัพท์ที่ใช้ในการรำหรือในวิชานาฏศิลป์อันแรกที่เราเรียนไปคือท่าจีบมืออ้าวทบทวนจีบอ่าว่ายังจำได้อยู่ไหมจีบจีบความว่าด้วยลูกจีบความ
สี่
จีบหงายจีบปรกข้าง
สี่
จีบชายพก
สี่ชาย
อ่าเรื่องเดิมอ้าวตั้งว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 งซ้าย วงขวาอ่าวงที่หนึ่งคือวงที่หนึ่งคือ
วงซ้าย
วงบนลงมาวงกลางและวงล่างสองท่านะสองลักษณะนะเอาไม้จีบความจีบหงายจีบปรกข้างจีบชายพกตั้งวงบนตั้งวงกลางและตั้งวงล่างเก่งมากจำได้จำได้ทุกคนไหม
จำได้
สองอย่างนี้คือนาฏยศัพท์คือการเคลื่อนไหวร่างกายประกอบการรำแต่วันนี้ก็ยังเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายอยู่แต่ว่าไม่ใช่รำแล้วเป็นการเรียนแบบเป็นการปกติเราอยู่ในแต่ละวันเราเคลื่อนไหวร่างกายไหมเคลื่อนไหวร่างกายไปมาบางทีก็เดินบางทีก็วิ่งใช่ไหมนี่การเคลื่อนไหวร่างกายทีนี้มาดูนี่ดูนะวันนี้คุณครูมีมีคุณครูช่วยสอน
การเคลื่อนไหวพื้นฐาน ในชีวิตประจำวันเราต้องเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อทำกิจกรรมต่างๆ เช่น วิ่ง กระโดด หรือหยิบจับ
เห็นไหม ในทุกๆวันเด็กๆไม่เคลื่อนไหวเลยได้ไหม นิ่งเลยไม่มีการเคลื่อนไหวเลยได้ไหม ไม่ได้เวลาเราจะทำกิจกรรมอะไรต่างๆเราจะต้องมีการเคลื่อนไหวไปมาอย่างเช่นตอนเรารับประทานอาหารใช่ไหมอ่าช้อนตัก ปั้นข้าวเหนียวอ่าเวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนเราก็ต้อง เดินไปแต่ถ้าเรารีบเราก็วิ่งไปนั่นคือการเคลื่อนไหวร่างกายของเราเอง นะเคลื่อนไหวร่างกายของเราเอง
บสิ่งของต่างๆ ค่ะ
นะหยิบจับสิ่งของนี่ก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายเหมือนกัน นะคะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกาย ของตัวเอง แต่วันนี้ เราจะมาเรียนแบบ เรียนแบบสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในธรรมชาติอยู่รอบตัวเรานั่นก็คือสัตว์สัตว์ พิเศษครับสัตว์ภาษาอังกฤษว่าไง เอ้าเอ้าภาษาอังกฤษว่าไง Animal แปลว่าสัตว์ สัตว์ก็จะมีมากมายหลายหลากสัตว์ที่อยู่ใกล้เราก็คือสัตว์เลี้ยง นะสัตว์ที่อยู่บนฟ้าสัตว์ปีกสัตว์สี่ขาสัตว์ในน้ำใช่ไหม แล้วสัตว์แต่ละแบบเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวร่างกายเห็นไหมหนูลองอ่านที่ลูกการเคลื่อนไหว
ร่างกาย
อ่าเอาไหมลูกเอาไหม
การเคลื่อนไหว
ร่างกายเลียนแบบสัตว์อ่า การเคลื่อนไหวของสัตว์มีหลายแบบเช่นกระโดดการวิ่ง การคลานการเลื้อย การว่ายน้ำการบิน การเดินนี่คือลักษณะของการเคลื่อนไหวร่างกายของสัตว์แต่ละอย่างไม่เหมือนกัน นะคะอ่า เอาดูนิดนึงเห็นไหมปลาเห็นไหม ปลาอยู่ในน้ำใช้ลำตัวเคลื่อนไหว อ้าวที่เด็กๆเห็นนี่คืออะไรลูก
นก
นกนกกับผีเสื้อ มันเหมือนกันตรงไหน
บินได้
มันมีปีกแล้วมันเคลื่อนไหวโดยการ
บิน
บิน เคลื่อนไหวร่างกายโดยการใช่ไหมบินไหมบินไหม บินไหมบินไหม การบินน่ะถูกต้อง สัตว์ปีกนะต่อไปอะไรเอ่ย
กระโดด
อะไรเอ่ย
กระต่าย
กระต่ายกับ
จิงโจ้
จิงโจ้เอากระต่ายกับจิงโจ้มีลักษณะการเคลื่อนไหวร่างกายแบบ กระโดดสองขาพร้อมกันใช่ไหม กระโดดนี่คือลักษณะของ กระต่ายกับจิงโจ้ กระโดดไหมกระโดดไหมย้องย้องย้อง กระโดดถูกต้อง การกระโดดนะต่อไปอยู่ในน้ำแหละสัตว์สองตัวนี้นี่คือ
ปลา
ปลาปลออาปลากออุงอกุ้งไม่โท
ปู
กุ้งปลากับกุ้งเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ใน
น้
น้ำมันไม่มีขาเวลามันเคลื่อนไหวอยู่ในน้ำมันก็ใช้ลำตัวของมัน ใช่ไหม เอามันเคลื่อนไหวแบบไหนเอาตอบคุณครูสิ
ำว่าย
มันจะว่ายหรือมันจะเลื้อยดี
เลื้อย
อยู่ในน้ำมันจะว่ายหรือมันจะเลื้อยดี
ว่าย
เอาเอาดูสิ
ว่าย
ว่ายหรือเลื้อยอ้าวสัตว์สองตัวนี้เคลื่อนไหวร่างกายด้วยการ
ว่าย
ว่ายว่ายไม่ใช่อย่างนี้นะว่ายคือเอาลำตัวว่ายในน้ำ นะจบแล้วสัตว์เอามีอีกไหมคะ เอายังมีอยู่สัตว์น่ากลัวตัวนี้คือ
งู
งูภาษาอังกฤษคือ ติ๊กตักติ๊กตักงูภาษาอังกฤษคือ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก ใครตอบได้ snake แปลว่างูนะ งูเป็นสัตว์ประเภทเลื้อยคลานเวลาเขาเคลื่อนไหวเขาจะเคลื่อนไหวร่างกายแบบไหนตอบคุณครูสิ
เลื้อย
อืมเลื้อยไหม หรือว่าย
เลื้อย
เลื้อย ว่ายหรือเลื้อย การเลื้อยถูกต้องเก่งมากมีอีกไหมต่อไปคือ
เต่า
เต่าเต่าเป็นสัตว์
บก
เป็นสัตว์
สัตว์บกกับสัตว์น้ำ
ใช่ครึ่งบกครึ่งน้ำหมายถึงว่าครึ่งหนึ่งอยู่บนบกก็ไม่ตายอยู่ได้อยู่ในน้ำก็อยู่ได้นั่นคือครึ่งบกครึ่งน้ำเต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมามันทำหัวผุดผุดโผล่โผล่เวลามันเคลื่อนไหวร่างกายมันไปอย่างไรอะ
คาน
มันเดินหรือมันคลาน
คาน
ขามันสั้นๆขาสั้นๆมันจะเดินหรือมันจะคลาน
คาน คาน
เอาเอาติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
จะคานครับเพราะว่า
ไปอย่างไรขาสั้นจังเลย
คาน
อ่า เต่าไม่เดินขามันสั้นเขาเรียกว่าคลาน เอายังมีอีก
กังฟู
สัตว์สองตัวนี้คือ
แม
แมวกับ
วกับสุนั
สุนัข cat and dog สัตว์สองตัวนี้เวลาเคลื่อนไหวไปมาไปอย่างไรเอ้า
ข วิ่งวิ่ง
อืม
เดิน เดินกับวิ่ง เดินกับวิ่งครับ วิ่งวิ่ง เดิน เดิน
อ้าวเดินก็ได้วิ่งก็ได้เอาพอแค่นี้มันจะเยอะไปเพราะว่าสัตว์มันมีเยอะแยะมากมาย อ่าที่เหลือเด็กๆก็ไป หาความรู้เองว่า สัตว์ ชนิดอื่นๆทีนี้เราจะมาเรียนแบบเขาเราเห็นแล้วเราจะมาเรียนแบบเขามาดูคุณครูที่เด็กๆเห็นบนฟ้าคือ
นก
นกอ้าวออกกำลังอัขยับมือหน่อย อ่าลำตัวหน่อย เราจะเคลื่อนไหวร่างกายร่างกายเราต้องพร้อมถ้าปวดเอวมันจะเคลื่อนไม่ได้เมื่อมือแข็งมันจะไปไม่ได้ อ่าเอาดันมือหน่อยดันมือหน่อยพร้อมแล้วนะมาดูคุณครูคุณครูชื่ออะไรนะ จำไม่ได้คุณครูช่วยสอน อ่าเรามาเรียนแบบสัตว์ที่บินอยู่ท้องฟ้านี่คือ
นก
นกอ้าวนกจะมีอะไรเป็นอวัยวะ
ปี
ปีกอุ้ย ปีกอากางปีกที่ดูคุณครูเป็นตัวอย่างเรียนแบบท่านกดูนะดูคุณครูนะ ชึบ นี่คืออาการเคลื่อนไหวของปีกนกเห็นไหมพึบพับพึบพับพึบพับอ่ะเด็กๆลองทำลูกกางยกมือขึ้นอ้าวกางปีก <laughs> อ่านี่คือ นกนะนกบินท่าบินของนกต่อไปสัตว์ชนิดที่สอง จำท่านะลูกจำท่านะ ชนิดที่สองอ่า นกบิน เอาสักสามตัวเนาะ
ครูครับอยากเปลี่ยนท่านั่ง
ต่อไปตัวที่สองคืออะไรเอ่ยเรียนแบบใครดีเรียนแบบปลาดูนะดูนะปลาว่ายน้ำอยู่ในน้ำเอาหัวใช่ไหมหางใช่ไหมเอาเด็กๆลองยกมือขึ้นมาลูกอุ้ยนี่นี่นี่ใช่ไหมเออ ปลาว่ายน้ำ
ครูครับเรียนหัว
นี่คือท่าปลา อ่าอีกสักตัวหนึ่ง fish ปลา ปลาอะไรเอ่ยลายสวยๆ
ปลา
ต่อไป
ปลานีโม
เอาอีกสักตัวหนึ่ง ใครดีเอ้ย
โก
อะไรเอ่ย
โก
กบฟลอกฟลอกฟลอกกบ กบใหญ่กับกบเล็กกบแม่กับกบลูกเอาเต้นอ่ะกระโดดแข่งกัน นี่คือท่ากบโอ้คุณครูคงทำไม่ได้แล้ววันนี้ อ่ะเด็กๆทำได้ไหมลูกเอ้ยลองดูอันนี้สนุกนะอบอบอบหนึ่งนี่มันจะท่าอย่างนี้ใช่ไหมมันอ้วนๆใช่ไหมเอาลงก่อนลูกเอาลงก่อนอุ้ยคุณครูทำยากกว่าท่านี้ <laughs> เอามือวางไว้ข้าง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 หน้านี่ดูคุณครูคนสวยทำหย่อนมือมาข้างหน้าหย่อนตูดลงด้วยเอาขานิดนึงเอาเตรียมกระโดด อบ อบ <laughs> อบนี่คือท่า กบเออเอาเก่งมากเอาปรบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งสุดยอดเลย อ่าพอแค่นี้แหละเดี๋ยวมันจะเหนื่อย นะเรียนแบบนี้คือการเรียนแบบ ท่าทางของสัตว์มันมีประโยชน์อย่างไรเอ้า ทำไมเราต้องไปเรียนแบบเขาอ่ะ หนึ่งมันเป็นการฝึกให้เด็กๆรู้จักจินตนาการ นี่จินตนาการว่าเอ๊ะ กบ มันกระโดดอย่างนี้แล้วถ้าเรามาทำเรียนแบบมันอ่ะมันจะเป็นอย่างไร มันทำให้เด็กมีจินตนาการคิดว่าเอ๊ะเราจะทำท่าอย่างไรให้เหมือนกบเอ๊ะทำอย่างไรให้เหมือนม้านี่ มันฝึกให้เด็กๆมีจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ แล้วถ้าจะให้สนุกมากขึ้นจะต้องมีอะไรประกอบด้วย เพลง ดนตรี อย่างเช่นถ้าหนูทำเพลงทำท่า ท่าอะไรดี ช้าง หนูก็ร้องเพลงช้างใส่ใช่ไหม
ช้างช้างช้าง
ทำเพลง กบ หนูก็ร้องเพลงกบใส่ อ่า
หมู
อ่า ทีนี้มาดู
ฮิปโป
จบแล้วนะท่าทางนะ คุณครูจะทดสอบหนูดู อ่า ทดสอบหนูดู มังคี
ไม่
ลิง
ลิ
นี่คือท่าลิงนะ ให้เด็กๆจำนะ ลิง มืออยู่ตรงนี้ มือตรงนี้ เกาหัว เกาเอว นี่คือท่า ลิง เลียนแบบลิง เอาอีกหน่อย อีกหน่อย เลียนแบบงู หัวงูจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เวลามันจะฉกใช่ไหม เออ เอามาต่อหน่อย เออ ฉึก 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 ฉกเลย ฉกเลย ต่อไป ตัวต่อไปคือ
ช้าง
ช้าง elephant ช้าง นี่ ช้างทำท่าทางอย่างไร นี่ เท้าเป็นอย่างนี้ เดินช้าๆใช่ไหม ท่าทางช้างใช่ไหม พี่เดีย ต่อไป elephant ช้าง อะไรเอ่ย
และ
rabbit กระต่าย กระต่าย สิ่งที่โดดเด่นของกระต่ายคือ
น่ารัก
หู เราก็เลยเอามือสองนิ้ว สมมุติว่าเป็นหู แล้วเวลากระต่ายเคลื่อนไหวมันจะ
กระโดด
กระโดด พี่ไอเดียเก่งมาก
หูมันก็จะ
อืม ต่อไป อะไรเอ่ย
กวาง
กวาง จุดเด่นของกวางคือเขา แต่เขาไม่เอามาทำตรงนี้ เดี๋ยวมันจะเหมือนกระต่าย เขาก็เลยเอามาไว้ตรงนี้แทน ให้มันเป็นกวาง อ่ะ กวางก็จะไปมาช้าๆใช่ไหม เคลื่อนไหวไปมา
ใช่ครับมันเร็วครับ มันบิน
เหรอ
มันบินได้
มันบินได้เหรอ อ้าว ต่อไป สัตว์น่ากลัวตัวนี้คือ
เสือ
เสือ tiger นี่ มันมีเล็บใช่ไหม อืม อ้าว ตัวสุดท้ายคือ
เป็
เป็ดดา
ด
เป็ดก็ความโดดเด่นก็คือขาเป๋ใช่ไหม ขาแบะกับเอวแบะ นี่คือเป็ด
แหวก
อ่า ไม่รู้ว่าจำได้หรือเปล่า คุณครูจะให้เด็กๆทำแบบทดสอบแล้ว โดยคุณครูจะปิดลงไม่ให้ดูเลย จะจำได้ไหมว่า เอ๊ะ ท่าทางต่อไปนี้ อืม มันเป็นท่าของใครอ่ะ
ผมรู้
เออ เป็นท่าของใคร
เตรียมตัว ระวัง
สัตว์ตัวไหนที่ท่าทาง อ่า แบบทดสอบนะ ใครตอบไม่ได้ไม่ผ่านเลยแหละ แสดงว่าจำไม่ได้
ง่ายมาก
อ่า สัตว์ตัวแรกมออามาไหมโท
มา
มา เด็กๆก็ดูภาพ เอ๊ะ น้องคนที่หนึ่ง น้องมินนี่ น้องจีจี้ น้องโบโบ อะไรนี่ทำท่า คนไหนทำท่าทางเลียนแบบม้า ให้หนู ขีดลากเส้นโยงเส้น
โยงเส้น
ใช่ จากดำๆนี้ไปหาม้า เอ้า ตอบคุณครูหนึ่งตัวสิ ม้าพี่แจ็คพอต พี่แจ็คพอต ตัวไหนคือม้า ตัวที่หนึ่ง สอง คนไหน คนไหนเลียนแบบม้า
ตัวที่สอง
คนที่สองพี่แจ็คพอตบอกว่าคนที่สองเลียนแบบม้า
ถูก ถูก
ถูกไหมอ่ะ
ถูก
ถูกเหรอคนนี้เขายกมืออย่างนี้เป็นม้าใช่ไหม
ใช
ใช่่พี่แจ็คพอตเก่งมากพี่แจ็คพอตก็โยงเส้น
ไปหาคำว่า
ไปหา
คำว่าม้า
ไปหาเด็กที่ทำท่าทางเลียนแบบ ม้า เอาเอาเอาเลียนแบบม้า ตัวไหนเอ่ยตัวนี้ใช่ไหม เอาสีอะไรดี
สีบัว
มออามาไหมโท
มา
มา ตัวไหนเอ่ยพี่แจ็คพอต
ตัวที่สอง
ตัวที่สองลากมา โอ้ นี่อย่างนี้คือตัวอย่าง นะอันต่อไปให้หนูทำเองตัวที่สองคือนอโอกอ
นก
นกนอโอกอนก ตัวที่สามคืองออู
งู
งูตัวที่สี่สี่คือกวอางอ
กวา
กวางสุดท้ายคือรออีงอ
ล
ลิง
ิง
มีแค่สี่ตัวแต่ว่าด้านหลังนี้คุณครูมีแถมให้นะนี่คุณครูทำเมื่อคุณครูทำกรอบให้สวยสวย
วาด รูป วาดรูป
ให้เด็กๆเลือกสัตว์ที่ตัวเองชอบมา หรือจะเอาหมดเลยก็ได้ ม้าหนึ่งตัวอ่างูกบ ช้างลิง ว่าไปตัวนี้เป็นสวนสัตว์คุณครูจัดสวนสัตว์ให้หนู ทำได้ไหม
ทำได้
อ่าโอเค เด็กๆยืนขึ้นตั้งเป็นวงกลมสีจะมาอยู่ตรงกลาง
เยี่ย
อ่านั่งลงทิศดาวเป็นวงกลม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  งานที่หนึ่งทำอะไรก่อนลูก
โยงเส้น
โยงเส้นก่อนอืม
โอ้โหง่ายมากเลย
โยงเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนำสัตว์ที่ตัวเองชอบน่ะไปวาดระบายสีให้สวยงาม
คุณครับวาดเป็นสวนสัตว์ได้ไหม
ใช่วาดเป็นสวนสัตว์ ให้มีหลายๆตัวเลย
ผมจะวาดจระเข้
เหรอเราได้ทำท่าจระเข้ไหมอ่ะ
ไม่
อุ้ยคุณครูลืมใช่ไหมอ่ะ ลืมพาทำท่าจระเข้ นะพรุ่งนี้พาทำเนาะ มันจะอ้าปากใช่ไหม กำปั้น โอเค โยงก่อนนะโยงก่อนนะสิ่งที่ลืมไม่ได้เลยหลังจากโยงเส้นคือทำอะไรพี่ไอเดีย ระบายสีทำไมต้องระบาย
เสร็จแล้วค่ะ
ฝึกมือหนูให้ยักย้ายสายไปมาให้แข็งแรงเวลาเขียนหนังสือก็จะตรงสวย เสร็จเรียบร้อยแล้วสีมา
ผมไม่สีอยู่ครับ
อืม มาแล้วสีมาแล้ว
คิดไม่เป็น ทองอันสดใส เยี่ยม นี่ออกหรือเปล่า ขยับดู ขยับดู